นั่นแหละเวลาสมัครก่อนสมัครมันต้องเตรียมให้มันพร้อมก่อน
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับ อันนี้ว่ากรอกตรงนี้เลยไหมกรอกตรงนี้เลยไหม
ค่ะกรอกด้านในค่ะเดี๋ยวค่อยเอา
กรอกด้านใน
ผู้สมัคร อย่าเว้น
ท่านนะคะ ก็กำลังดำเนินการในส่วนของการกรอกแบบฟอร์มนะคะซึ่ง คณะกรรมการเลือกตั้งด้วยแล้วก็ เจ้าหน้าที่นะคะจากหน่วยงานนายกเทศมนตรีนครสงขลาค่ะน้อง ภววิทย์แนะนำในส่วน
ท่านต่อไปจะเป็นนางอมราศรีงามค่ะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศ ในตอนนี้ก็มีผู้สมัครนะคะสองท่าน
และอธิบาย วิธีการและขั้นตอน
ชื่อในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที และท่านที่สองนะ
ห้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานนะคะ
เทศมนตรีนครสงขลาค่ะซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันแรกค่ะเป็นวันที่สามตุลาคม
วันนี้มาสมัครในทีมของสงขลารวมพลัง นะครับ ในเรื่องของ คณะผู้บริหารนะครับได้เตรียมความพร้อม ก็ได้ว่าถ้า ได้รับเลือกจากพี่น้องประชาชน สามารถที่จะทำงานได้เลย ก็ถือว่าที่ผ่านมานะครับการได้เข้ามาเป็นผู้บริหารที่ผ่านมานะครับก็ได้รู้ปัญหา รู้ความต้องการ ของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาได้เป็นอย่างดีและในบริบทของ เมืองของ บ่อยาง นะครับอีกทั้งถือว่า ในความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา เมืองสงขลาให้มีความเจริญก้าวไกล นะครับ พลังสู้ ทีมสงขลารวมพลัง สู้ ทีมสงขลารวมพลัง สู้เบอร์สองครับ
สำหรับการรับสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครสงขลาแทนตำแหน่งที่ ครั้งหนึ่งก็ในวัน เลือกตั้งนะคะวันที่
ใช่ครับ
สิบสามพฤศจิกายนนะคะพี่น้องประชาชนที่จะมาติดตาม
สิบสามพฤศจิกายนครับ